นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือ shipper ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮม shipper นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks นะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มี dollar sign นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อ donate นะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการ donate นะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิป นอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด ไลน์ Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATH Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเรา และผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับ Shipper นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่มีไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ และก้าวต่อๆไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งนะครับผมกับการ recap นะครับตอนจบของ Law of Attraction นะครับหรือกฎแห่งรักดึงดูด โอ้โห วันนี้นะฮะจริงๆ วันนี้เขาจะมีโอกาสได้ไปร่วมงานนะดูตอนจบด้วยกันนะครับผมแต่เผอิญว่าติดธุระก็เลยไม่ได้ไปนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเราตามมาดูย้อนหลังได้ทาง True นะครับผมและที่สุดก็ได้ดูแล้วเฮ้ยตอนจบคือมันดีเฮ้ยมันมีฉากแบบ ฉากเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ใหญ่จริงๆมันเป็นอะไรที่แบบเออเกินคาดว่าเขาจะจัดมาให้เรานะครับผมแต่ก็จัดมาให้โอ้โหแบบประทับจิตประทับใจมากอ่ะเดี๋ยวไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไป recap กันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทางวันสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ทางทรูที่อนุญาต recap ได้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมา recap กัน recap กันก็คือเรื่องราวมันต่อจาก อี พี ก่อนเนาะว่าตัวชาญเองเขาก็มาที่เหมือนกับเออมาที่กรุงเทพเนาะเสร็จแล้วเขาก็เหมือนกับว่ามาเคารพศพแม่เขาแล้วก็เอาของมาเหมือนกับเออที่พนันกับแม่เขาไว้ว่าถ้าสมมติว่าเขาแพ้เนี่ยเขาจะมาเอาของมาให้คุณแม่เขาเนาะแล้วก็เหมือนกับว่าที่เขาแพ้พนันเพราะว่าเขาแพ้เพราะว่าเขาอะตอนแรกอะท้ากับแม่ว่าถ้าเขาทำความดีไปเสร็จแล้วเขาจะได้ความดีนั้นกลับคืนมาสุดท้ายเขาก็ได้กลับคืนมาจริงๆเนาะที่เขาไปช่วยเหลือไว้อืมแล้วก็ตัดมาที่ทางพี่โรสเนี่ยเขาก็เหมือนกับได้คุยกับทางชาญแล้วตัวพี่โรสเองก็เหมือนกับมีการเตรียมกับทางชาญไว้ซึ่งก็เป็นการเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเพื่อจะปฏิบัติภารกิจนะครับแต่ก็ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรหรือเตรียมอุปกรณ์อะไรเพื่อจะไปทำอะไรนะฮะทีนี้พอมาฝั่งตินเนี่ยฝั่งตินเขาก็เหมือนกับแบบต้องอยากจะออกไงจากห้องขังเนาะเขาถูกขังเอาไว้เนาะโดยนาวินเนาะเพราะว่านาวินก็ทำตามหน้าที่ที่ได้รับคำสั่งมาจากคุณชาญอีกทีหนึ่งว่าต้องขังเอาไว้ก่อนนะครับอีกสองวันค่อยปล่อยอะไรเงี้ยก็เลยมีการเหมือนกับโอ้โหอยากจะพังประตูประตูออกมาซึ่งเราก็จะเห็นความหลงรักหัวปักหัวปั๊มของนาวินนะครับว่าโอ้เอชาอันชาญเขาประเสริฐสุดๆตินแกมันโง่แกไม่เคยถูกหลอกฉันน่ะถูกหลอกมาก่อนแกไม่เข้าใจฉันน่ะเข้าใจดีมันเป็นแบบนี้แต่เฮ้ยเขาหลอกฉันก็ โกรธเขาไม่ลงฉันก็แรงรักเขาอยู่ดีอะไรแบบนั้นก็เลยพยายามจะสอนตินนะครับว่าแกฉันเคยโดนมาก่อนแกโดนแบบนี้ก็ไม่แปลกหรอกแต่ตินก็เลยย้อนกลับว่าจริงๆแกมันโง่กว่าเพราะไม่งั้นน่ะแกคงไม่โดนเขาทิ้งมานาวินก็เลยเดือดนะครับผมว่าแกทั้งจนทั้งอ่อนแอกว่านู่นนี่นั่นแล้วทำไมถึงแกเป็นใครถึงจะไปเปลี่ยนชาญได้อ่ะก็เลยเกิดการนะมาท้าต่อยกันนะครับว่าอ่ะถ้าแกต่อยชนะฉันแกได้ออกมาจากที่นี่เพราะว่าเขาเชื่อว่าเขาไม่วันนะชายเขาไม่วันรักคนอย่างตินหรอกซึ่งต่อยไปต่อมาสภาพตินดูไม่ได้เลยครับผมนอนกองกับพื้นเกือบจะแพ้น็อกแล้วนะครับผมแต่ด้วยแรงฮึดจากแฟนในความคิดว่าฉันต้องไปช่วยเขาให้ได้ก็เลยลุกขึ้นมาฮึดขึ้นมานะครับแล้วก็ต่อยต่อต่อยต่อสู้ต่อจนเตะไปหนึ่งดอกนะครับผมเข้าไปหน้าของคุณนาวินเขานะครับสุดท้ายก็เลยชนะน็อกออกมาได้นะครับผมแล้วก็เอาตัวเองออกมาจากที่คุมขังได้แล้วนาวินก็ใจดีเนาะอ่ะแถมบิ๊กไบค์ให้คันหนึ่งขี่ไปหาชาให้เร็วๆแล้วกันอืมแล้วก็ตัดมาที่บนเครื่องบินนะครับผมแทนไทยเนี่ยก็โดนเหมือนกับว่าพ่อเนี่ยบังคับให้ไปนิวยอร์กนะครับผมแบบเออแบบมาพร้อมกับบอดี้การ์ดเลยแบบว่าให้ขยับไปไหนไม่ได้ต้องแบบว่าไปด้วยกันซึ่งโหตัวเองก็แบบไม่โอเคตัวสั่นทีก็อยากไปช่วยก็ไปช่วยไม่ทันนะครับผมเพราะโดนมัดอยู่เลยต้องหลอกลูกน้องนะครับให้เอาน้ำมาให้กินหน่อยสุดท้ายก็ หาทางนะครับผมเตะต่อยกับลูกน้องหาทางหลบหลีกออกมาได้แต่พอหลีกออกมาเนี่ยก็โดนลูกน้องรุมกระทืบอีกสู้ไม่ได้สุดท้ายพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยจ้ะเสือตินเขามาช่วยเออเขาตั้งใจจะมาหาชาญที่บ้านของทัศเทศเดี๋ยวท้ายไม่เจอไงแต่ก็มาเจอทีก่อนโดนรุมกระทืบก็เลยอ่ะร่วมมือร่วมหัวร่วมกันสู้นะครับจนชนะถึงทีจะยอมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาญนัดไปที่ไหนก็เลยรู้ว่าอ๋อนัดไปที่โรงงานเก่านะครับผมที่เป็นโรงงานที่เออต้นข้าวไปได้ยินมาว่าที่เหมือนกับ ทัดเทพฆ่านักข่าวอะไรนั่นก็เลยไปนัดเจอกันที่นู่นมันก็ตัดมาที่โกดังเนี่ยจะเห็นว่าโกดังเนี่ยจะมีกล้องติดอยู่ทุกมุมเลยนะครับผมก็เป็นฝีมือของโรสและมายานั่นเองนะครับผมในการเอากล้องมาติดอยู่ทุกมุมแล้วก็มีการฟังเสียงคือเตรียม stream แหละครับเตรียมถ่ายทอดสดให้กับคนทั่วประเทศได้ดูว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในห้องนี้คืออะไรซึ่งก็ดูเหมือนว่าถ้าชาญเนี่ยจะเอาแค่ตุ๊กตาเนี่ยมารีดเงินจากทัดเทพเนี่ยก็คิดว่าคงจะกลายเป็นศพเหมือนกับนักข่าวคนนั้นนะครับผมแต่ชาญก็รู้ทันแหละว่าถ้าทำแบบนั้นเดี๋ยวเกินศพแน่นอนนะก็เลยเอาไฟล์ที่มาเป็นไฟล์เสียงเนี่ยอ้างกับทัดเทพว่าฉันน่ะก๊อปแล้วก็กระจายออกไปทุกที่แล้วแล้วก็ใส่รหัสไปด้วยว่าถ้าแกมีอะไรตุกติกขึ้นมาเนี่ยทำให้ฉันตายขึ้นมานะไอ้ความลับเนี่ยก็จะถูกเปิดเผยออกไปโดยที่ไม่มีใครที่จะหยุดมันได้โดยข้อต่อรองของช้าคือโอเคฉันจะอาสาเป็นทนายของทัดเทพให้ละกันนะจะได้กรุยทางในอนาคตของทัดเทพให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆทัดเทพก็เลยเหมือนเออหลงเชื่อเนาะก็เลยยอมที่จะเล่าความจริงในวันนั้นออกมาเพราะว่าชาญบอกว่าเออต้องเล่าจะได้มีผลต่อรูปคดีจะได้หาข้ออ้างให้ถูกก็คือเสร็จนะครับติดกับดักของชาญนะครับผมเพราะว่าระหว่างที่เขาเล่าเนี่ยเขาให้พี่โรสถ่ายทอดสดไปด้วยคนสองแสนกว่าคนเนี่ยก็จะเห็นความจริงที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างพอลูกน้องทัดเทพรู้ตัวครับรีบวิ่งมาบอกนายว่าเฮ้ย มันมีการถ่ายทอดสดนายระวัง ก็เลยเกือบก็เลยเสียแผนทำให้ตัวของชาญเนี่ยต้องรีบสับสวิตช์ไฟแล้วก็ดึงไฟออกนะครับผมแล้วก็หลบหนีไปแต่หลบหนีเนี่ยจริงๆวางแผนกับพี่โรสว่าจะให้พี่โรสมารับที่จุดนัดพบแต่หนีไปไม่ได้ยังติดอยู่ในโกดังออกไปไหนไม่ได้สุดท้ายเนี่ยตัวชาญเองก็โดนจับได้นะครับผมแต่จับไปจับมาความเวอร์คือเสือตินของเรามาถึงพอดีนะครับผมแล้วก็จับมือจับจับปืนแล้วก็สู้สู้สู้ให้นะฮะเรียกได้ว่าเสือจริงๆนะครับเสือติดจรวดเพราะว่าดึงมาบึงมาจากเพชรบูรณ์ก็ยังมาช่วยทันเออเอาสิแต่สุดท้ายมัวแต่นั่นนี่กันโอ้โหนู่นนี่นั่นกันอยู่สุดท้ายชาญโดนทัดเทพยิงใส่นะครับผมที่หัวไหล่ตินก็เลยเข้าไปขวางทัดเทพสู้ไปสู้มาตินจะโดนยิงพอดีชาญก็เลยเอาตัวเข้ามาขวางอีกนะครับผมเพื่อรับกระสุนนะเลยโดนทัดเทพจัดไปห้านัดนี่ก็นั่งนับจำนวนนัดอะไรเหมือนกับเป็นแฟนพันธุ์แท้ว่าเดี๋ยวกูก็จะถามว่าเอ๊ะยิงไปกี่นัดนะอะไรอย่างนี้เออ <laughs> แต่พอเราเห็นแต่พอเราไม่เห็นความเลือดสาดเนี่ยก็รู้ทันทีว่าเนี่ย ฉันว่านางใส่เสื้อเกราะชัวร์มันถึงเลือดไม่สาดแบบนี้นะแล้วสุดท้ายเนี่ยเกือบแล้วโดนไปหลายดอกสุดท้ายพี่โรสมาช่วยไว้ตัวทัดเทพเลยต้องรีบหนีไปนะครับผมเออตัวพี่โรสกับมายาก็เลยมาช่วยซึ่งจริงๆฉากนี้เป็นฉากที่ดีนะเพราะว่าเป็นฉากที่เหมือนกับว่าโอ้โหชาญจะตายแล้วยังไงดีทุกคนก็แสดงความรักว่าจะเสียดงเสียดายอะไรก็ว่าไปแต่สุดท้ายคือไม่ ชาญไม่ตายเพราะชาญใส่เสื้อเกราะส่วนตัวทีเองเนี่ยก็มาถึงสนามบินนะครับผมออกมาได้ก็มาช่วยคุณหนูกับว่าจะมาหาคุณหนูแต่สุดท้าย flight มันออกไปแล้วก็เลยทำอะไรไม่ได้แต่ระหว่างนั่งรอคอยอย่างมีความหวังอยู่นั้น เขาก็เจอน้องของเขาแทนไทยนะครับเดินออกมาบอกว่าอ้าวพี่ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้เพราะว่าตัวแทนไทยเองเขาก็ โวยวายอยู่บนเครื่องก็เลยโดนพวกสายการบินเนี่ยไล่ลงมานะครับผมแล้วก็แบนตลอดชีพเออกลับไปเข้าสายการบินนี้ไม่ได้อีกแล้วซึ่งในที่สุดสองคนทีแทนไทยก็ได้อยู่ด้วยกันอืมซึ่งสุดท้ายเนี่ยทัดเทพก็โดนจับนะครับผมพอโดนจับปุ๊บเนี่ยที่โรงพยาบาลเนี่ยพวกคนป่วยเขาก็แบบว่าจะมีความแบบ เออเรียกร้องความสนใจอะไรแบบนี้นะก็เลยบอกว่าเออช่วยป้อนข้าวให้หน่อยป้อนน้ำให้หน่อยป้อนแอปเปิลขอให้แอปเปิลตัดเป็นรูปกระต่ายด้วยนะอะไรแบบนี้เออแบบทำเป็นใช้เขาให้มันยากๆจนตินเริ่มโกรธเพราะว่าเรื่องเดิมเนี่ยยังไม่สะสางที่เธอหนีมากรุงเทพเนี่ยเธอยังไม่ได้บอกฉันเลยชาญก็เลยบอกว่าก็ผมมาทำเรื่องเสี่ยงผมก็เลยกลัวคนไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าแล้วอย่างการไลฟ์เนี่ยมันถือเป็นหลักฐานได้ไหมไม่สอบไม่สอบเป็นกฎหมายนี่นะฮะก็คือเขาบอกว่าก็การการไลฟ์แบบนี้ถือว่าเป็นหลักฐานได้ก็จริงแต่เป็นหลักฐานที่อ่อนมากเพราะว่ามันเหมือนโดนสถานการณ์บีบบังคับให้พูดแต่ที่แน่ๆเนี่ยกระแสคนด่าจะเยอะแน่นอนเพราะคนรู้สึกว่านี่คือความจริงและยิ่งกระแสคนด่าเยอะเนี่ยก็จะมีการล้อเลียนโซเชียลนิดนึงว่าเดี๋ยวนี้นะโซเชียลนะถ้ามันไม่มีกระแสนะตำรวจไม่ทำหน้าที่ให้หรอกแต่พอมันมีกระแสขึ้นมานะตำรวจก็จะไปทำหน้าที่ให้นะครับผมก็คือเหมือนกับจับไว้ก่อนซึ่งระหว่างนั้นก็ต้องรอพิสูจน์ความจริงก่อนว่าจะเป็นยังไงซึ่งทำให้ตัวของชาญเองจะได้มีเวลาในการเตรียมตัวจัดการกับทัดเทพสุดท้ายก็มีการแบบว่าเออสุดท้ายคุณก็รู้ว่าแฟนคุณเก่งแค่ไหนเอออีกคนนึงหมาติงเขาก็จ้าแฟนผมน่ารักแฟนผมเก่งอะไรแบบนี้ถ้าแฟนถ้าแฟนผมเก่งก็ต้องรีบตัดแอปเปิลเป็นกระต่ายสิเอออันนี้ก็เรียก request เยอะเป็นหนึ่งแต่คนตินเขาไม่น้อยหน้านะครับผมไม่มีหรอกกระต่ายอ่ะมีแต่หมาหมาน้อยน่ารักห้องห้องอืมอีกคนนึงก็แบบไม่เร็วเหมือนกันหมาน้อยตรงไหนหมายักษ์ชัดๆเออสุดท้ายพอจะจูบกันแล้วเขาได้เข้าเข็มปั๊บย่ามาอีกแล้ว ย่าเปิดประตูเข้ามา แต่คราวนี้ย่าเขามีเหตุผลให้นะเขาไม่ได้เปิดประตูสุ่มสี่สุ่มห้าเขามีเหตุผลว่านี่มันในโรงพยาบาลเธอจะมาทำอะไรกันแบบนี้มันไม่ได้ไม่งามเออจริงๆอ่ะน้องเขาก็อยากทำแหละมันก็ทำมาได้แหละแต่เขาย่าไม่น่าห้ามเลยอ่ะชอบสายตาที่ย่าส่งมากเหมือนอารมณ์ว่านี่มันโรงพยาบาลเบาได้เบาลูกเอออะไรแบบนี้ด้านแทนไทยก็อยากไปเยี่ยมพ่อนะครับผมเพราะว่าเออรู้สึกว่าอยากอยากจะเจอพ่อนู่นนี่นั่นแต่กลายว่าตัวทัดเทพเองไม่อนุญาตให้แทนไทยมาเข้าพบก็เลยรู้สึกว่าโหขนาดที่เขาลำบากอยู่ในคุกเขายังไม่สนใจเราเลยเขายังไม่รักเราเลยยังไม่แคร์เราเลยตัวลูกชายก็รู้สึก feeling แบบนั้นส่วนคู่รักของเรานะครับพอถึงกลับคอนโดมาเนี่ยเออชายก็บอกว่าเออถึงคอนโดแล้วตินก็กลับบ้านมาสิอยู่ที่นี่ต่อทำไมแต่ตอนนี้คุณตินเขาทนไม่ไหวแล้วไงอยู่โรงพยาบาลมาทำอะไรไม่ได้ไงพอมาถึงนี่มันก็ทนไม่ไหวมันมีความกระเฮี้ยนกระหือรือนิดนึงสายตาก็คือมีความส่งกันลิ้มกระเหลี่ยสุดๆนะครับผมก็เลยบอกเลยมีการแบบว่าคุณคุณตินเขาเลยบอกเออจริงๆแล้วว่าจะอยู่ช่วยดูแลนะทำได้ทุกอย่างเลยนะบอกมาได้ทำได้หมดซึ่งชอบการกำกับท่าทางการแสดงมากๆเลยคือแจมสามารถจะเล่นเป็นเหมือนกับลูกหมาลูกหมาแบบรอรอรอ สั่งมาจะทำให้ทำอะไรจะทำได้หมดเลยรออะไรอย่างเงี้ยอืมแบบอยากเล่นกับนายนายสั่งอะไรยอมหมดเลย feel แบบนั้นสรุปก็คือโดนสั่งให้เนี่ยนะคะล้างห้องน้ำเช็ดกระจกนะครับนู่นนี่นั่นไปแต่ก่อนที่ระวังกำลังเช็ดกระจกกระจกอยู่นั้นนะครับผมเจ้าตัวของคุณชาเนี่ยเขาจะมีความอ่อยนิดๆว่า อ๋อโอเคเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนนะเออเดี๋ยวอาบน้ำก่อนเสร็จแล้วเธอค่อยตามเข้ามาซึ่งการบอกแบบนี้นั้นเสร็จ ถ้าทำเสร็จก็ตามมาเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำรอมันก็ต้องไม่อืมมันก็ต้องคิดแบบอืมมันจะคิดแบบน้อยๆก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องแบบ คุณตินก็เลยรีบเลยรีบเช็ดกระจกเลยเช็ดกระจกมันจกแต่เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีอาจจะมีกระจกทะลุหรือกระจกแตกได้เพราะรีบเกินนะฮะอืมแล้วพอตอนมาก็คือแบบเป็นรูปของคุณชาญตื่นเช้ามาเจอ Post-it วางอยู่ข้างๆนี่ก็คือโอ้โหเมื่อคืนมันจะต้องหนักหน่วงขนาดนี้มันเรื่องมันถึงขั้นเช้ากันเลยทีเดียวนะครับผมเอออะแต่พอลุกขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเห็น Post-it วางตามที่ต่างๆก็เดินตาม Post-it ไปจนได้เจอว่ามีดอกกุหลาบขาวอยู่บนโต๊ะแล้วกุหลาบขาวบอกว่าอ่ะลองเงยหน้าขึ้นมาสิแล้วก็มีคนความเป็นแบบหนุ่มอีสานมาดีดเพลงร้องให้คือแบบโอ้มีทั้งกุหลาบมีทั้งร้องเพลงให้เพื่ออะไรเพื่อจะขอแต่งงานเธอโอ้ moment แบบคุณตีนพ่อเงาะถอดรูปอืมพอหยิบแหวนขึ้นมาเสร็จปุ๊บอ่ะก็จะมีถามว่าเออคุณจะแต่งงานกับผมไหมแต่ด้วย feel ความเป็นซีรีส์กฎหมายไงว่าต้องมีการแบบพูดถึงกฎหมายนิดนึงว่าเออจริงๆแล้วอ่ะไอ้เรื่องพรบเนี่ยเขายังไม่ยอมรับนะคุณตินก็เลยบอกว่าถึงวันนี้ไม่ต่อต่อไปก็ต้องพอโลกมันก้าวไปข้างหน้าแล้วมันจะถอยหลังไม่ได้เพราะมันจะไม่มีใครหยุดพูดเรื่องนี้ได้หรอกเพราะว่ายิ่งมันไม่ยอมรับเท่าไหร่นะครับผมเราก็ต้องรีบแต่งเลยแต่งให้คนอื่นเขารู้เลยว่าเออเป็นสักขีพยานว่าเรารักกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอืม จะได้เหมือนกับพูดเรื่องนี้ให้มันดังๆพูดให้มันบ่อยๆเขาจะได้รู้ว่าไม่ควรมากีดขวางความรักของคนที่เป็นเพศเดียวกันหรือคนที่เป็น แอล จี บี ที แต่ชอบ message หนึ่งที่เขาใส่เข้ามามากนะผ่านตัวแสดงอย่างตัวชาญนะว่าแบบว่าเขาไม่มองเรื่องกฎหมายพวกนี้เป็นเรื่องของโรแมนติกไซส์ครับผมเขามองว่าด้วยความมีกฎหมายสมรสเท่าเทียมมันมีผลประโยชน์ด้านอื่นนอกจากความรักมันมีผลประโยชน์เรื่องสิทธิประโยชน์และก็สิทธิอะไรต่างๆที่มันเหมือนคนทั่วไปพอสรุปนะครับเถียงไปเถียงมาโอ้เดี๋ยวจะกลายเป็น class lecture ไปเขาก็เลยถามว่าตกลงเนี่ยแต่งไม่แต่งอืมไม่ตอบแต่ทำไมจ๊ะยื่นมือมาให้สวมแหวนจ้ะเออก็เป็นคำตอบแล้วไงว่าเออฉัน say yes นะแล้วก็มีการขู่ไว้นิดนึงว่าถ้าคุณกล้าจะทิ้งผมไปเนี่ยคุณรอไปเลยผมจะเอาคืนคุณแบบไม่ถึงคาดไม่ถึงอืมพอยอมรับการแต่งปั๊บสวมแหวนปั๊บเสือตินก็แทบจะกินแก้มคุณชาญเฉยนะครับผมโอ้โหเข้าไปหอมฟอดใหญ่ขนาดนั้นอืมแล้วชาญก็จะมีการแบบว่าไปแจกการ์ดงานแต่งนะครับผมเออให้กับทางพี่โรสนะครับผมแล้วก็ตัวมายาสองคนก็เลยโอ้ยดีใจด้วยที่พวกเธอจะแต่งกันจริงๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แล้วก็มีการไปเดินดูสถานที่มาเรื่องของชำรงชำร่วยเอาการงานแต่งมาให้กับแม่ของชาญนะครับผมแล้วก็ให้ตินเนี่ยเขาได้มีโอกาสขอจากแม่ตรงๆขอจากคนที่ล่วงเลยไปแล้วนะครับล่วงลับไปแล้วว่าจะต้องแนะนำยังไงและความตลกคือพอนาวินพอรู้ข่าวจะแต่งงานกันก็คือเสียใจหนักมากคืออารมณ์แบบไอ้นี่มันมีอะไรดีกว่าฉันอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งตัวของตินเองก็จะแบบว่าเออเอาแบบตอบกลับคุณนาวินไปว่าไม่เป็นไรนะไม่ต้องโกรธเดี๋ยวฉันจะส่งการงานแต่งหรือภาพงานแต่งมาให้ดูนะอะไรอย่างนี้อืมส่วนชาก็มาเจอทัดเทพที่คุกนะครับผมและทัดเทพก็มั่นใจว่าเดี๋ยวฉันก็จะได้ออกไปแล้วแต่ถ้าฉันออกไปเมื่อไหร่เนี่ยแกตายแน่ทั้งทุกคนเลยที่มายุ่งกับตัวฉันอะไรอย่างนี้แต่สุดท้ายทัดเทพก็ไม่รอดจ้ะโดนสั่งฆ่าในคุกนะครับผมแล้วก็อุปโลกไปเหมือนโดนแขวนคอซึ่งอันเนี้ยจริงๆไม่รู้ใครสั่งเริ่มไม่ได้เฉลยนะฮะว่าใครเป็นคนสั่งให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นคู่แข่งทางธุรกิจหรือเปล่าหรือนักการเมืองคนอื่นหรือเปล่าซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับผมที่มาฆ่าทัดเทพไม่รู้เป็นฝ่ายไหนอาจจะเป็นศัตรูของทัดเทพอยู่หรือก็ได้ซึ่งคิดว่าไม่ใช่ชาญสั่งแน่นอนน่าจะเป็นคนอื่นสั่งแต่ใครจะสั่งก็ไม่รู้หรอกนะแต่ภาพมันตัดมาเป็นว่าสองคนไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่นู่นที่นี่กันคือแบบโอ้โห ซึ่งฉากถ่ายพรีเวดดิ้งคือน่ารักมากอะแต่ละชุดแต่อะไรอย่างเงี้ยคือโอ้โหสองคนเข้ากันเข้ากันน่ารักน่ารักซึ่งพอตัดมาที่แทนไทยเนี่ยพอรู้ว่าเผาพ่อตายเนี่ยเออถึงแบบว่าถึงถึงพ่อจะเกลียดนะแต่ตอนนี้จริงๆก็รู้สึกว่าคิดถึงพ่อเหมือนกันอยากให้พ่ออยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแทนก็เลยบอกว่าอ่ะทันนี้พ่อเขาตายไปเขาก็ไม่เหลือใครแล้วก็รู้สึกหดหู่แต่สุดท้ายที่ทีก็บอกว่าถึงใครจะไม่เหลือก็ยังเหลือพี่ไงแต่แทนอย่าลืมสิแทนยังมีพิธีอยู่นะก็รู้สึกแบบโอ้โหอุ่นใจ ก็ได้มีการกอดกันกอดเกินนิดนึงอะไรอย่างนี้อืมความเซอร์ไพรส์ที่บอกไปตอนต้นคือความเซอร์ไพรส์คือเขาเนรมิตฉากงานแต่งขึ้นมาแบบดูยิ่งใหญ่อลังการอะไรอย่างเงี้ยคือไม่คิดว่าซีรีส์เขาจะจัดจัดเต็มเรื่องพวกนี้จัดเต็มทางแง่ของความคิดความโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยจะจัดเต็มเรื่องนี้ด้วยแล้วชอบซีนที่แบบว่าย่าเข้ามาฝากฝังตินกับชาญว่าจะให้ทำอย่างง้นอย่างนี้นะแล้วรู้สึกว่ามันมีความอบอุ่นมันดูเป็น family มันดูน่ารักมากๆ feel เหมือนกับว่าผู้ใหญ่มายกน้ำชาเออแล้วมารับรับน้ำชารับของไหว้อะไร feel แบบนั้นก่อนที่ทั้งคู่นะครับจะจับมือกันไปสู่ประตูสวรรค์นะครับเอ๊ะไม่ใช่ ประตูวิวาห์และทั้งคู่ก็จะมีการแลกแหวนกันนะครับผมก่อนที่แบบว่าจะจูบกันก็จะมีการ cheer up จากเสียงคนข้างนอกว่าจูบเลยจูบเลยซึ่งต้นเสียงคือใครนะคะคุณย่าเออเอาสิคุณย่าบอกเออฉันปิดตู้ฉันเลยเป็นต้นเสียงเธอละกันแล้วความพีคคือได้มายานะครับคุณซิวีมาร้องเพลงของโอมค็อกเทลคือแบบโอ้โหมันแบบดีอะรู้สึกแบบโอ้โหโอ้ฝันหวานกันสุดๆนี่คือว่าแฟนๆเนี่ยตายไปแล้วแน่นอนโดยเฉพาะแฟนที่ได้ไปดูในงานตอนถ่ายตอนจบเนี่ยคิดว่าตายกันทั้งโรงคงกรีดกรายกันทั้งโรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วกำลังหวานๆอยู่นั้นเออมันก็แบบว่ามีการตัดสลับเนาะตัดมาที่นาวินว่าโอ๊ยฉันแบบโมโหที่แบบว่าฉันไม่ได้ตัวของเออชาญมาครอบครองแล้วก็ตัดมาที่คู่ทีกับแทนไทยนะครับผมก็จะเห็นว่าเออเขาแบบว่ามีการกินป๊อปคงป๊อปคอร์นระหว่างดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยอืมสุดท้ายคือดูกันไปดูกันมาป๊อปคอร์นตั้งไปทำมาก็คือไม่ได้ใช้นะครับไม่ได้กินครับเพราะว่าจูบกันเสร็จก่อนพอจูบกันเสร็จแล้วก็ไหลยาวเออป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นกระจัดกระจายไปหมดนะฮะอืมซึ่งเอ็นดูความงานแต่งรอบเนี่ยเพราะว่าเป็นงานแต่งที่มีคนมางานแค่ห้าคนพร้อมกับตุ๊กตาหนึ่งตัวที่เป็นตัวแทนของต้นข้าวแขกผู้มีเกียรติเยอะมากแล้วก็จะเห็นว่าทุกเรื่องเนี่ยก็คือแบบมันขัดใจตรงที่ว่าโอ้โหเธอเป็นเรื่องของชำร่วยนะครับผมเธอดูเวลาถ่ายพีวงพีเวนนึกว่าจะเป็นงานใหญ่มีคนมาเยอะสุดท้ายคือให้เพื่อตัวเองเท่านั้นเลยเพื่อตัวเองด้วยความรวยของตัวเองนะครับผมเออก็แบบเลยรู้สึกว่าเออเหมือนเป็นแบบว่าเป็นงานแต่งในครอบครัวอย่างนี้มากกว่าแต่ก่อนที่จะผิดหวังนะครับเขาก็รู้ตัวไงว่าเขาทำให้เราผิดหวังอยู่ทำให้เราเข้าใจผิดอยู่เขาก็เลยใส่ความแบบเลยตัดฉากที่เหมือนกับตอนตอนกอดคอบอกรักอะไรแบบเนี้ยนะฮะก็คือหวานตัดขากว่าเดิมจ้ะอืมก็เลยแบบว่ามีความแบบขอบคุณนะทนายใจร้ายแล้วก็อีกคนนึงก็ ก็รักเหมือนกันนะไอหมาบ้าเอ้ยมันจะอะไรกันนะกันหนาแถมโรสกับมายาเขาก็จะมีความโชว์น้อยๆนะครับมียื่นมือมาโชว์ว่าฉันก็แต่งงานเหมือนกันนะจ๊ะสวมแหวนเรียบร้อยแล้วเหมือนกันเออก็ต่างคนก็ต่างมีเป้าหมายพอแต่งเสร็จปุ๊บมันก็ต้องไปตามเนียมเหมือนเนาะมันก็ต้องย้ายเข้าเรือนหอก็คือต้องย้ายเข้ามาอยู่กับตัวของชานั่นเองก็จะมีการจัดเสื้อพงเสื้อผ้าเข้าตู้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็พอแบบเออทำงานมาเยอะจัดเรียงของเยอะโฆษณาก็เลยต้องเข้าจังหวะนี้นิดนึงนะครับผมโดยการใช้แผ่นแปะตาเสือมาช่วยลดอาการบรรเทาปวดเมื่อยล้านะครับตามตัวคืออะไร feeling แบบนั้นซึ่งพอแต่งงานเสร็จแล้วก็จะตัดไปที่เหมือนกับว่าเอออนาคตของชาเป็นยังไงเราก็จะเห็นว่าชาเนี่ยเขา จริงจังกับการเป็นทนายอาสามากขึ้นนะครับผมก็คือช่วยเหลือคนที่ไม่มีทางสู้หรือช่วยเหลือคนที่เขายากไร้จริงๆอย่างเงี้ยแต่หลักๆเนี่ยเขาก็ต้องรับงานคนรวยเหมือนกันนะฮะเพราะว่าถ้าเขาไม่รับงานคนรวยเนี่ยมันก็จะ ไม่มีเงินมาเลี้ยงดูมาจุนเจือครอบครัวแต่ติ๊งก็บอกว่าโอ้แต่ไม่เป็นไรหรอกแค่ทำเพื่อความยุติธรรมแค่นี้ก็พอแล้วแต่ยังไงอ่ะถึงจะรับคดีคนรวยก็จริงอ่ะเพราะว่าต้องกินต้องใช้แต่คนสูญเสียจริงๆอ่ะครับผมไม่ใช่แบบว่ามันอาจจะมีคนสูญเสียในนั้นจริงๆแต่ไม่ใช่เราใจร้ายกับคนอื่นแค่ไม่ซ้ำเติมแค่ไม่ซ้ำเติมคนสูญเสียไม่ใจร้ายกับคนอื่นนะครับผมแค่นี้เราว่าคุณตินเขาก็เขาบอกว่าแค่เนี้ยคุณตินเขาก็รักมากแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยถ้าโลกมันห่วยเราก็อย่าไปห่วยตามมันฮะก็เลยเหมือนกับมีฉากว่าเออผมรักคุณนะผมรักคุณมากกว่าคืออีกนิดอาจจะเริ่มหมั่นไส้แล้วจะเริ่มแบบไม่ไหวแล้วนะสองคนนี้จะอะไรกันนะกันหนาระหว่างที่กำลังคลอเคลกันอยู่นั้นก็จะมีการสายโทรเข้ามาเรื่องงานนะฮะให้ตัวของแทนไทยได้เข้าไปคำให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยซึ่งถูกคุณตินนะครับจัดการให้ในการที่รับสายให้แทนตัวตินเขาไม่โอเควันนี้มันเป็นเวลาพักผ่อน คุณต้องวางสายลงให้ไปคุยพรุ่งนี้แทนเพราะวันนี้เราจะดุเด็ดเผ็ดมันเออซึ่งพอลูกน้องโทรมาเนี่ยก็เลยโดนคุณตินจัดการให้นะครับรับสายแทนไปเลยแล้วบอกว่าเขาเลยบอกเขาขอเวลาส่วนตัวกับแฟนเขานิดนึงในฐานะสามีโอ้โหพอพูดแค่นี้ก็คืออ่ะฟินกันอีกแปดตลบนะครับผมเป็นสามีกันสองคนสามีเกื้อกูลกัน feeling แบบนั้นก็ประมาณนี้ครับผมกับตอนจบเนาะกับซีรีส์เรื่องนี้ถือว่าเป็นตอนจบที่ดีมากๆนะรู้สึกว่ามีการชูเรื่องสมรสเท่าเทียมทำฉากแต่งงานขึ้นมาจริงๆที่มันดูยิ่งใหญ่ความรู้สึกคือเออว่าแบบถึงแขกจะน้อยไปหน่อยก็ตามนะจับผิดได้ว่าเออมันหาแขกไม่ได้แหละแต่มันดูยิ่งใหญ่จังเลยอะไรเงี้ยแต่ถือว่าโดยรวมออกมาดีนะครับผมการเล่าเรื่องต่างๆเอ่อกติสัมพันธ์ต่างๆรู้สึกว่าเออออกมาได้ดีเลยนะครับผมก็ถือว่าชอบมากๆรวมถึงหลายๆฉากที่ดูมาตลอดแปดตอนเนี่ยมันมีหลายฉากที่ชอบมากแล้วเราเราชอบความที่เขาใส่ไอเดียลงไปได้หลากหลายแล้วใส่ไอเดียลงไปแบบ แบบเจ๋งอ่ะคือรู้ว่าแค่นี้คือพอแค่นี้คือประมาณนี้คือกำลังโอเคซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นซีรีส์เรื่องนึงที่ทำออกมาสนุกมากแล้วก็มีการพูดเรื่องของ feel กฎหมายพูดเรื่องของเออมาแบบอิทธิพลต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีหูเด็กก็คือถูกทำร้ายจริงตายจริงอย่างเงี้ยความรู้สึกคือมันมีหลายๆผลที่ใส่ออกมาแล้วมันดูน่าเชื่อถือนะครับผมแม้บางครั้งท่าต่อสู้จะดูรุนแรงแบบตลกๆอืมแต่เราโดยรวมรู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยนะฮะอืมกับการดูซีรีส์เรื่องนี้รู้สึกว่าแบบเป็นการดูซีรีส์แบบแปดตอนที่อิ่มอ่ะมีความสุข happy อะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าแปดตอนกำลังพอดีด้วยนะไม่รู้สึกว่ามันน้อยเกินไป อืมรู้สึกว่าแบบเออทำออกมาได้ดีการเล่าเรื่องต่างๆระดับความสำคัญของภาพอะไรเงี้ยทำออกมาได้ดีหมดเลยนะครับผมถือว่าชมเลยอืมจบออกมาแบบแปดตอนรู้สึกว่าถ้าใครแบบหลายหลายคนต้องชอบแน่นอนคิดว่าถ้าใครได้ดูเนี่ยคงรู้สึกว่าโอ้โห หลงรักแจมฟิล์มแน่นอนอะในบทนี้พูดเลยมีความเป็นแบบ อืมมีความดีอ่ะมีความดีงามของในตัวของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคิดว่าทุกคนน่าจะชอบเหมือนเหมือนกันนะครับผมทำอะรู้สึกว่าเท่าที่เราฟัง recap พี่มาตลอดหลายตอนที่ผ่านมาเนอะรู้สึกว่าเออพี่รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ recap เรื่องนี้นะมันมีความสุขมากๆมันรู้สึกว่าเฮ้ยมีหลายโต๊ะให้คุยมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกคือแบบ enjoy มากๆนะครับก็หวังว่าเราจะได้เห็นซีรีส์อื่นๆของช่องวันอีกในอนาคตนะครับที่เป็นซีรีส์แนวนี้นะฮะรู้สึกว่าเขาเขียนบทออกมาแล้วเขาทำได้ดีเลยอะเออเขาทำออกมาแล้วมันดูปรับอะไรต่างๆออกมาแล้วมันดูแบบโอเค ทำให้งานออกมาเนียบงานออกมาดูดีนะครับผมรู้สึกว่าชอบตรงนี้มากๆบทก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญอยากให้แบบว่าเออได้เจอบทแบบนี้อีกแล้วก็หวังว่าแจมฟิล์มจะได้เจอกันอีกในเรื่องอื่นๆต่อไปในอนาคตนะฮะ เออมันรู้สึกว่าเป็นคู่ที่แบบอยู่ด้วยกันแล้วมันลงตัวมีความเป็นแมวกับหมาอะไรเงี้ยคือแบบเออมันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยเออมันน่ารักดีส่วนเรื่องของการ recap นะก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบแล้วกันนะครับผมได้ลอง recap ทุกอาทิตย์เลยสนุกสนานกันแบบนี้นะหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันแล้วก็ขอให้ทุกคนแบบว่ารอติดตามชมผลงานอื่นต่อไปของน้องๆนะครับแล้วก็ติดตามผลงานอื่นของทาง ATH Channel เหมือนกันนะครับในอนาคตว่าจะมีผลงานอะไรออกมาให้ดูบ้างแล้วก็รอว่าเราจะเห็นแจมฟิล์มอีกในโปรเจกต์อื่นๆต่อไปอีกหรือเปล่าในอนาคตนะครับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย